สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 11 ของเดือนมิถุนา 2563 นะจ๊ะ วันนี้พี่กุ้งได้ไปรับนะคะเหล็กไหลอีกแล้วค่ะแฟนคลับ เป็นเหล็กไหลหนักประมาณ 1 กิโลนะคะ เป็นบุญเป็นบารมีตอนนี้พี่กุ้งนะคะ ก็จะมีองค์เทพเราเทวดามาร่วมนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีกับพี่กุ้งนะคะ ช่วงนี้ก็ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระ ช่วงนี้ก็ใกล้ตีหนึ่งแล้วค่ะแฟนคลับ พี่กุ้งก็ขึ้นขันห้ารับท่านเรียบร้อยนะคะ ไปรับที่กุฏิพระอาจารย์สายลิงดำนะคะ ในขอนแก่นเรานี่แหละค่ะ นี่คือเหล็กไหล พญานาคเจ็ดสีค่ะ นะคะ เรื่องของ อิทธิฤทธิ์นะคะ ของพญานาคเหล็กไหลเจ็ดสีนี่นะคะ จะมีอิทธิฤทธิ์นะคะเหล็กไหลนะคะ จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ แล้วก็ความเชื่อกันว่าใครที่ไปเอาเหล็กไหลก็จะมีพญานาคนะคะ คอยปกปักรักษาคุ้มครองในถ้ำค่ะ เหล็กไหลนะคะจะเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งโดยตำนานความเชื่อกันว่านะคะ เหล็กไหลเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นเทพเจ้าที่ลงมา ในโลกของมนุษย์นะคะ สามารถมาร่วมอนุโมทนาหรือลงมาจุติในธาตุนี้ สามารถดิ้นได้นะคะ หรือสีเขาก็จะเป็นสีออกคล้ายๆนิลนะคะ บางท่านก็ไปเอาตามผนังนะคะ ตามถ้ำที่มี ผนังนะคะ ก็ไปขอบุญขอบารมี แล้วก็มีการทำพิธีด้วยนะคะ แฟนคลับสำหรับคนที่จะได้ไปทำพิธีนี้ก็คือพระอาจารย์สายลิงดำท่านก็มีวิชาอาคมนะคะ สายลิงดำเนี่ยท่านมีวิชาท่านไปขอเหล็กไหลนะคะ แล้วได้มานะคะ แล้วก็มาให้พี่กุ้งได้บูชานะคะ เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะคะ คนธรรมดาถ้าไม่ถือศีลสวดมนต์ก็จะไม่มีนะคะแฟนคลับ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพี่กุ้งจับให้ดูนี่ เป็นเหล็กไหลนะคะ เดี๋ยวให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้ดูวันนี้พี่กุ้งได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกองค์หนึ่งนะคะ ที่ท่านตัดออกมาแล้วนะคะ ส่วนนี้เหล็กไหล1 กิโลนะคะ แฟนคลับนี่ เห็นไหมคะแฟนคลับนี่ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะทำพิธีรับขึ้นขันห้าแล้วก็จะเตรียมนะคะ จะเตรียมทำพิธีบูชาเหล็กไหลนะคะ แฟนคลับ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะให้ดู ตอนนี้ยังไม่ลงน้ำผึ้งนะคะ แฟนคลับนะ ตัวนี้หนักอยู่ประมาณ1 กิโลนะคะ นี่เป็นเหล็กไหลพญานาคเจ็ดสีเลยนะคะ แฟนคลับ พี่กุ้งตั้งชื่อท่านไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ละค่ะ ส่วนมากพระอาจารย์ก็จะมาชวนนะคะ ไปเอาเหล็กไหลในถ้ำแต่พี่กุ้งไม่มีเวลาจ้าพี่กุ้งค้าขาย ท่านก็มีจิตมีเมตตา เพราะว่าด้วยองค์เทพท่านก็จะโดนบันดาลจิตนะคะ ทางสายลิงดำนะคะ พระอาจารย์ท่านก็มามอบให้กับพี่กุ้งนะคะเผื่อมีการร่วมถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะคะ แล้วสำหรับคนที่จะไปเอาเนี่ย ถ้าไม่มีวิชาอาคมก็จะยากนะคะสำหรับอาจารย์คนที่เข้าไปเอาเหล็กไหลเนี่ย ก็ จะไม่เป็นคนธรรมดานะคะ เพราะว่าก็จะมีเทพเจ้า เจ้าป่าเจ้าเขา มีองค์พญานาคหรือมียักษ์นะคะ คอยปกปักรักษาอยู่ในถ้ำนะคะ และพร้อมที่จะทำร้ายผู้ที่เข้าไปเอาเหล็กไหลนะคะ แล้วคนคนนั้นถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีก็จะไม่ได้นะคะ ต้องเป็นพระอาจารย์ที่มีบุญมีบารมี มีวิชาอาคมแกร่งกล้านะคะ พอที่จะเข้าไปเอาเหล็กไหล แล้วก็จะมี ฤทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีวิชาในการตัดเหล็กไหลนะคะ นี่ค่ะ ต้องเป็นคนมีบารมีนะคะ แล้วก็เป็นผู้นะคะที่จะกำหนดนะคะ หรือที่จะ ให้เหล็กไหลเนี่ย มาอยู่กับเราได้นะคะ หรือการตัดเหล็กไหลนะคะ คนคนนั้นพระอาจารย์ท่านนั้นต้องเป็นคนประพฤติดีปฏิบัติดี รักษาศีลได้อย่างมั่นคง ไม่มีจิตใจที่ระโมบนะคะ ต้องมีความนะคะ จิตต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะทำบุญ